มาเบิงคนเมาคนศูนย์ครับเมาแล้วศูนย์ลูกสาวเจ็บภรรยาเขาห้ามโดนเจ็บอีกคนหนึ่งนะครับเป็นยิ่งคนในบ้านนะครับสร้างเป็นนะผู้ใดสิเบิงแย่งเจ้าระบาดที่นี่ผู้ใดสิซื้อโอเลี้ยงไปเยี่ยมเจ้าระบาดที่นี่อ้างว่าลูกสาวเอาไม้มาตีตนจนว่าหัวแตกมันนะทะเลาะกันเรื่องโฉนดที่ดินโอ้ยบัดใดครับบัดใดเป็นส่วนเกินผมว่าเนาะนะโฉนดที่ดินอันยับลักหัวกันบ่ว่าระดับหมู่บ้านระดับอำเภอตำบลแม้กระทั่งระดับประเทศครับคันยับลักหัวพิษกันคู่หมองสามสิงหาสองห้าหกแปดครับร้อยตำรวจเอกชำนาญพรหมเรื่องรองสารวัตรสอบสวนสภ.นพิตำนะได้รับแจ้งเหตุสามีเมาคลั่งภรรยากับลูกสาวครับบาดเจ็บสาหัสไปสองคนภายในสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลกะหรออำเภอนพิตำนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสนธิยาปานแป้นผู้กำกับการสนนพิตำพันตำรวจโทประกอบศรีสุขใสรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.นพิตำพันตำรวจโทธรรมราชสมเขียวหวานนะครับสารวัตรสืบสวนสภ.นพิตำและก็อาสากู้ภัยมูลนิธิใต้เต็กตึงณที่เกิดเหตุเป็นบริเวณลานบ้านในสวนปาล์มนะครับน่าเป็นสวนปาล์มน้ำมันหน้าบ้านหลังหนึ่ง พ่อผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนำกันครับรายแรกคือนางสุภานีอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุเองนะครับผู้ที่สิซื้อโออันโอเลี้ยงไปเยี่ยมนั่นล่ะนะครับมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามมเข้าที่แขนซ้ายหนึ่งนัด รายที่สองคือนางสาวพัชรินอายุสามสิบปีเป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุเองมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาสองนัดและก็ปากหนึ่งนัดบาดเราคือโหดนะ ทั้งสองคนก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทาสลาส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุก็คือนายสมบูรณ์อายุห้าสิบหกปี หลังก่อเหตุก็ได้ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าบ้าน ซึ่งผู้ก่อเหตุก็อยู่ในอาการมึนเมาครับแต่ก็ยังเว้าจารู้เรื่องอยู่วันต่อไปโดยมอบตัวพร้อมอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอกที่ใส่ก่อเหตุทางตำรวจได้คุมตัวผู้ก่อเหตุไปจากการสอบปากคำทางพันตำรวจโทธรรมราชสมเขียวหวานสารวัตรสืบสวนสภ.นพิตำได้รายงานว่าก่อนเกิดเหตุผู้ก่อเหตุนางเคงโซอยู่ตามปกติคือคู่มือนั่นแหละเป็นประจำนะครับหอดย่ามสมปากสมแขวโลดเป็นต่อไปนะแล้วก็มีปากมีเสียงทะเลาะกับลูกสาวเรื่องเอาโฉนดที่ดินไปจำนำกับนายทุนซึ่งตนก็บ่พอใจทำให้ตนและลูกสาวมีปากมีเสียงกันครับทะเลาะกันอย่างรุนแรงก่อนที่ลูกสาวจะใส่ท่อนไม้ไล่ทุบตีตนหัวแตกปะนะ <laughs> ลูกไล่ตีพออันนี้เป็นคำบอกเล่าเด้ ตนก็เลยแลนเข้าหนีเข้าไปเอาปืนพกสั้นขนาดเก้ามมครับได้บ้านออกมาไล่ยิงลูกสาวสองนัด เป็นจังหวะเดียวกันกับภรรยาเขามาห้ามอ่าตนโดยความโมโหศูนย์ซีโร่ในตอนนั้นนะครับก็เลยได้ยิงถือแขนซ้ายภรรยาได้รับบาดเจ็บอีกคนหนึ่งก่อนสำนึกผิดพะนะนางถือปืนเก่ามอมอรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวพอปืนโหดครับดำเนินคดีในข้อหานะครับพยายามฆ่าต่อไปโอ้หนักหนักหนักอีพอเอ้ย อยู่กับครอบครัวดีๆเนาะบอกคุยค่อยเว้าค่อยจากันตัวเนาะนะต้นสายปลายเหตุ เฮาออกมาขนขีตะแลยังไม่ทันได้ขึ้นเลยมีแต่ผมไฟออยอติดมานะครับอันนี้มันถือว่านะ ก็ค่อยเว้าค่อยจากันลูกหลานก็คือกันครับใจเย็นๆค่อยเว้าค่อยจาโดยเฉพาะช่วงเวลากินเหล้านะครับมันห้ามกันบ่บ่ใครอยู่เด้แห่งห้ามคือจังอยู่เด้นะครับสำหรับนะเวลากินเหล้าไปแล้วต่อไป โอ้ยไปอีกจักข่าวหนึ่งครับนี่กับปัญหาโลกแตกนะครับ เกิดขึ้นมองใดกับโอ้ยมือตบหน้าผากเป๊ะๆมองหันแม่นบ่แม่นบ่แม่นมาเบิ่งครับปัญหาโลกแตกเพื่อนบ้านบ่ถือกันทะเลาะกัน ตากผ้าหน้าบ้านบานปลายถึงขั้นแท่งกันหมดเลยสุดท้ายต่างฝ่ายกับต่างบาดเจ็บนะครับ เพื่อนติดกันบ่สามารถย้ายไปใส่ใดครับนะต่างคนกับต่างศักดิ์ศรีคือว่านั่นแหละแทนที่สิหักหอมกันเนาะนางสาววิวอายุสี่สิบปีครับ กำลังโต้เถียงอย่างดุเดือดกับนางสาวอุสาอายุหกสิบห้าปีระหว่างสาวใหญ่กับมนุษย์ป้านะครับอันต้องเอิ้นจังสี่เด้เพราะว่าขันคนห้าสิบเอาขึ้นไปเขาเอิ้นป้าสามสิบขึ้นไปก่อนถึงห้าสิบเขาเอิ้นสาวใหญ่นะครับก็กลายเป็นว่าสาวใหญ่กับมนุษย์ป้าครับซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเฮือนติดกันนะจับได้ว่านางสาวอุสานี่นะครับได้ใส่น้ำสกปรกนะครับรถเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้หน้าบ้านพะนะ หลังจับได้ว่านางสาวอุสาใส่ สิ่งสกปรกฉีดใส่เสื้อผ้าตากไว้หน้าบ้านโดยระหว่างที่ทะเลาะกันนั้นนางสาวอุสานะครับซึ่งก็อายุหลายกว่าก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับได้ดึกขวดแก้ว ใส่แบบบ่หยุดนะครับนะสุดท้ายเรื่องบานปลายนางสาววิวก็ได้เข้าไปลากตัวออกมานะครับแล้วก็ตบตบตบนะ <laughs> สาวใหญ่ตบมนุษย์ป้าพี่น้องครับขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งใส่มีดแทงใส่หน้าเอิกสาววิวนางสาววิวนะครับได้รับบาดเจ็บตำรวจสภ.ศรีราชาหัวจะปวดพี่น้องครับ <laughs> ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีวงเล็บมีตะเหลืองพ่อกู้ภัยกำลังทำแผลให้ครับคู่กรณีทั้งคู่นะครับบาดเจ็บทั้งคู่ยืนยันกับตำรวจกับว่าได้เป็นคนแท่งนะตนแค่ป้องกันโตนะครับอ่าเดไปซื้อๆแล้วแลนมาต่ำมาบ่ <laughs> แล้วก็เป็นฝ่ายถืกหาเรื่องก่อนนะครับ เพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่านางสาวอุสาชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับคนทั้งหมู่บ้านนั่นละอายุหลายซื่อๆครับนะครับเท่าย้อนเกิดโดนทั้งดึกขวดน้ำสกปรกลงบนถนน บางเทื่อก็ฉีดใส่รถยนต์ที่ มากลับรถนะต่างตรงช่องที่หมู่บ้านทำเอาไว้ให้กลับรถเพิ่นว่านะครับแล้วก็ฉีดใส่เสื้อผ้าคนอื่นฉีดใส่เด็กๆน้อยจังสิที่ปั่นจักรยานเล่นนะครับแล้วมวนเล่าเนาะ <laughs> และก็ชอบนำขยะมากองเต็มหน้าบ้าน โจรมาส่งกินเหม็นบนทั่วไปส่วนคดี ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐาน เพื่อพิจารณาว่าฝ่ายใดผิดกันแน่หรือว่าผิดด้วยกันทั้งคู่ก่อนที่สิแจ้งข้อกล่าวหากันไปก็บ่เข้าใจเนาะผมกะนะจังผู้ที่สูงอายุนี่ควรที่สิไต่ตองหลายเด้นะครับหนึ่งเฮาอายุหลายขึ้นอ่าเรียกร้องความสนใจอย่างก็บ่เข้าใจแล้วก็คนหนุ่มก็คือกันครับใจเย็นๆนะแต่ว่าขันเฮามีแต่คิดว่านะโอ้ยเล่าเฒ่าแล้วจะไปซ่าเราเถาะแบบนั้นก็สิได้ใจเด้ <laughs> ลังเทื่อก็ได้อาจจะเรียกร้องอีหยังอยู่บ่อยากให้คนเขาไปสนใจบ่คันอยากให้คนสนใจก็สิต้องนะทำตัวเป็นที่น่ารักของของชุมชน นะครับแม่นเฮาบ่ไปยุ่งกับผู้ใดก็อย่าให้ผู้อื่นต้องมาสบประมาทหรือว่าเฮาพออย่างน้อยๆเฮาเกิดมาตั้งโอ้หกสิบห้าปีนี่ประสบการณ์หลายเด้แม่นบ่นะครับอันใดดีอันใดชั่วฮู้เบิดครับนะครับบั้นปลายชีวิตแล้วอยู่อย่างสงบก็สิดีอยู่ได้ผมว่าเนาะแต่ว่าบ่แม่นแบบอยู่อย่างสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดแบบนี้ก็บ่ไหวเด้ครับนะเฮ็ดให้ทางบ้านเขาเจ้าอยู่น้ำยากนะครับนี่ละปัญหาอ่าเฮือนข้างกันนะครับเวลาเกิดปัญหาขึ้นปวดหัวครับหัวจะปวดนะครับไปอีกจะข่าวพี่น้องครับนี่เตือนอย่าเพิ่งกลับบ้านเด้อรองผู้ว่าศรีสะเกษแจ้งด่วนสถานการณ์ยังบ่ปลอดภัย มื้อนี้ครับสามสิงหาสองห้าหกแปดผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีเมื่อคืนวันที่สองสิงหาที่ผ่านมาครับนายสุริยาบุตรจินดานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษวิทยุแจ้งด่วนที่สุดนะครับถึงนายอำเภอทุกอำเภอระบุว่าหนึ่ง อ้างถึงหนังสือวิทยุจังหวัดศรีสะเกษนะครับด่วนที่สุดเพิ่นว่าลงวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด สองเนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์บ่ปลอดภัยจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยพักอาศัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อนที่ทาง ราชการจัดให้สถานที่ต่างๆชะลอการเดินทางกลับภูมิลำเนาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและขอให้อำเภอพิจารณาดำเนินการดังนี้ครับหนึ่งประชาสัมพันธ์ขอให้ประชาชนลดกลับเข้าสู่ภูมิลำเนานะครับพื้นที่ใกล้ชายแดนจนกว่าจะมีประกาศจากทางราชการและขอให้ประชาชนติดตามรับฟังข่าวข้อมูลต่างๆนะครับทางราชการสองมอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านครับผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบ ออกตรวจสอบพื้นที่หากพบวัตถุระเบิดหรือสิ่งแปลกปลอมอันใด นะจากเหตุที่มีการสู้รบในพื้นที่ขอให้ใส่ความระมัดระวังและก็ให้เฝ้ารายงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยงานทหารที่ในพื้นที่เขาทำการตรวจสอบและก็ทำลายนะครับสามครับกรณี มีเสียงดัง คล้ายกับระเบิดในพื้นที่อำเภอชายแดนอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจเนื่องจากเป็นการเก็บกู้และก็ทำลายระเบิดที่ตกค้างในพื้นที่เพราะว่าบางลูกยิ่งมามันบ่มันบ่แตกเบิดนะพี่น้องนะเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปทำลายมันต่อไปนะทั้งนี้ครับขอให้ นายอำเภอยึดหลักปฏิบัติพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังในระดับสูงสุดเพิ่นว่าจังสั้นนะมีหนังสือนะครับเอกสารพร้อมวันต่อไปวิทยุสื่อสารโทรสารในราชการกรมการปกครองจังหวัดศรีสะเกษนะครับลงวันที่สองสิงหาคมเมื่อวานนี้นะส่วนข่าวเป็นจังใดเนี่ยก็ลองฟังแหล่งข่าวอื่นนำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นะฮะไปต่ออีกจักข่าวครับเหตุการณ์ในรอบวันอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับไทยตอนบนฝนหน่อยนะครับตอนนี้ฝนเริ่มลดแล้วล่ะวันที่สามสิงหาคมสองห้าหกแปดกรมอุตุนิยมวิทยา รายงานพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าครับประเทศไทยตอนตอนบนมีฝนหน่อยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยขณะนี้ครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียนะครับซึ่งก็สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับมีกำลังอ่อนโดยบริเวณทะเลอันดามัน ตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงหลายกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันครับและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพิ่นว่าจังสั้น นะครับกะนะช่วงฝนหน่อยฝนถิ่มช่วงก็ต้องเบิ่งจัดสรรน้ำในไร่ในนาในหัวในสวนให้ดีวันต่อไปนะครับนี่คือเรื่องเล่าที่เอามาฝากกันอีกข่าวหนึ่งนี่ก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าข่าวคราวเกี่ยวกับโดรนลึกลับโดรนนะครับลึกลับ กับว่าลึกลับปานใดละมั่งนะผมว่ากันบินนั่นแวบๆปานนั้นครับนักกติกสอยทำไม <laughs> กองทัพอากาศก็ได้ติดแฮชแท็กครับปกป้องอธิปไตยของชาติหลังพบการใช้โดรนบินสำรวจที่ตั้งทางทหารและก็หน่วยงานราชการแจ้งพี่น้องประชาชนพบเห็นรีบแจ้งเบาะแสโดรนลึกลับนะครับบินเหนือน่านฟ้าจังหวัดสุรินทร์โดรนลึกลับปริศนาลำนี้ครับบันทึกไว้ได้ขณะบินอยู่เหนือปราสาทตาเมือนทมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และก็จากการเฝ้าสังเกตพบว่าเป็นการบินแบบไร้เสียงและมีความเร็วการยิงสกัดของชลบในพื้นที่เป็นไปได้ยากพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พบโดรนอีกสามลำพร้อมๆกันในช่วงเกือบยี่สิบสองนาฬิกาเป็นพี่บ้าอย่างอีกนะว่าเข้าใจครับ <laughs> เออแล้วก็ว่าแล้วนะครับแล้วว่าเป็น เออจุดแรกที่บ้านค่ำเจริญหมู่สิบเก้าจุดที่สองบ้านจันแดงหมู่สิบเอ็ดและจุดที่สามบ้านหนองใหญ่หมู่สี่ตำบลอำเภอขุนหาญครับแล้วก็ยังมีรายงานพบโดรนอีกหลายลำในตำบลโนนสูงโพกระสังห้วยจันแต่ชาวบ้านทายเอาไว้บ่ได้นะครับทางจังหวัดต้องออกหนังสือด่วนที่สุดยึดหลักปฏิบัติพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังห้ามประชาชนกลับภูมิลำเนาในพื้นที่ใกล้ชายแดนและย้ำให้ชุดชลบหมู่บ้านเฝ้าสังเกตแจ้งเตือนฝ่ายความมั่นคงทันทีพบเห็นโดรนปริศนา เพจกองทัพอากาศไทยครับโพสต์ข้อความการตรวจพบโดรนบินสำรวจในพื้นที่ทั้งทางทหารและหน่วยราชการจำนวนหลายและก็หลายพื้นที่ซอเห็นนะถึงความพยายามในการสอดแนมยืนยันกองทัพพร้อมใส่ระบบแอนตี้โดรนในการทำลายเป้าหมายทันทีโอ้ยทำลายให้เห็นนะครับให้มันตกปุกลงมาให้เห็นนะว่ามันเป็นของประเทศใดอยากเห็นนะครับนะฮะย้ำว่าผู้กระทำความผิดจะเข้าข่ายความผิดฐานจารกรรมเป็นสายลับที่กระทบต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรมีบทลงโทษรุนแรงถึงขั้นติดคุกตลอดชีวิตกับประหารไปเลยครับนะเอาให้แมบแกบนะฮะเหตุที่ยังบ่ใส่สมองกองทัพจึงขอความร่วมมือประชาชนนะท่านที่พบเห็นหรือทราบเบาะแสเกี่ยวกับการบินโดรนรวมไปทั้งผู้ที่บังคับโดรนนะต้องแจ้งสายด่วนความมั่นคงหนึ่งสามเจ็ดสี่ครับจดไว้ครับหนึ่งสามเจ็ดสี่เมมไว้เลยนะหน่วยงานราชการใกล้เคียงนะครับได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ทางด้าน อี โอ ดี ทำลายจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง อีกลูกหนึ่งแล้วที่จังหวัดศรีสะเกษขณะเดียวกันครับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับยังคงลงพื้นที่สำรวจทำลายจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ที่ตกค้างตามพื้นที่ชุมชนล่าสุดได้เข้าทำลายจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ที่ตกกลางถนนระหว่างบ้านน้ำเย็นบ้านผือนะครับตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษไปอีกลูกหนึ่งแล้วชาวบ้านยังคงอยู่ท่ามกลางจรวดตกค้างจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แม้จะมีชาวบ้านนะครับบางครอบครัวกลับมาจากศูนย์พักพิงแล้วและเข้ามาอาศัยที่บ้านแล้วแต่ต้องบอกเลยว่า ยังบ่ทันปลอดภัยครับเพราะว่ายังคงอยู่กับจรวดที่คาดว่าจะยังตกค้างอีกหลายลูกนะครับเขตนี้รอดนะจากการเข้าใกล้รัศมีที่จุดตกเพราะงัวที่จูงไปกินหญ้าครับบ่ยอมย่างผ่านเจ้าของก็จูงไปแต่ก็ยัง บ่ยบ่ยอมย่างมันต่อไปหลังจากเขาตรวจสอบก็เพราะว่า นะเจ้าหน้าที่ยืนยันเป็นจรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ที่ยังบ่ระเบิดเดี๋ยวมื้อนี้ครับเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี จะเข้าทำลายทันทีนะครับตกมองใดมองว่าระเบิดก็มีพี่น้องครับมองระเบิดก็ระเบิดมองว่าระเบิดอันตรายก็ฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี นั่นแหละครับอ่าเบิ่งพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยทำให้ทำหน้าบางเทื่อตกกลางทงหน้าไถหน้าอยู่ดีๆเกิดระเบิดขึ้นมาสินะครับระเบิดตกข้างนะฮะแม่นบ่โอ้ยผมก็เงิดผู้ยิ่งมากครับเขาเอาอย่างเฮ็ดสมองชีวิตกับสิบ่เคยมีความสุขว่าผมว่าบ่เคยไปกินหมูกระทะบ่เคยไปกินก้อยบ่เคยไปงานบุญงานบวชแล้วเบิ่งครับอยู่หมกมุ่นอยู่ตะเลืองขาฟันนะครับน่าสงสารหมอสมเพชพาไปปัวครับ